ทางนี้เนาะครับ สั้นคักกว่าเก่าอีกครับผม แล้วจะมีใบอีกหนึ่งใบเนาะครับโผล่ขึ้นมา ยอดตรงกลางนี่ครับผม นี่แหละ ที่เรียกว่าใบธงเนาะครับผม ก่อนที่จะแทงปลีออกมาเนาะครับ ใบธงของเขานะครับ จะโผล่ออกมาก่อนเนาะครับเพื่อนๆ นี่ครับผม นี่แหละ ตรงกลางน้อยๆนี่เนาะครับ นี่แหละครับ เรียกว่าใบธงก่อนแทงปลีเนาะครับเพื่อนๆ กล้วยหอมทองกำลังสิแทงปลีเนาะครับ ว่าเฮาสังเกตแบบใด เบิ่งลักษณะแบบใดเนาะครับผม ที่เขากำลังจะแทงปลีเนาะครับผม ด้านนี้เนาะครับเพื่อนๆ เฮาก็สิปลูกผักบุ้งใส่กระถาง แล้วก็สิมีพริกเนาะครับผม มีพริกและอีกอย่างหนึ่งก็สิมีผักชูรสนำเนาะครับ นี่ครับ อย่างงามเลยครับต้นชูรส ทางนี้นะครับเฮาสิปลูกกล้วยหอมทอง นี่ครับผม ทางนี้นะครับ เป็นกล้วยหอมคาเวนดิช นำมาขยายพันธุ์อีกหม่องนึงเนาะครับผม นี่ก็จะเป็นกล้วยหอมทองนะครับ ที่เฮาปลูกไว้ตรงหน้าบ้านเนาะครับเพื่อนๆ และอีกทางนี้เนาะครับ เฮาก็ปลูกไว้เหมือนกันครับเพื่อนๆ นี่ครับผม เป็นกล้วยหอมทองนะครับ ที่เฮานำออกมาเพื่อขยายพันธุ์เนาะครับ นี่ครับ ข้างนี้แหละครับผมก็มีอีกหนึ่งต้นเนาะครับ เริ่มที่จะมีหน่อขึ้นมาเหมือนกันครับ นี่ครับ นี่ครับผม หน่อเกิดขึ้นมาสองหน่อเนาะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สู่คู่สู่คนครับผม นี่ครับ ผักบวบของเฮานะครับ หลายแล้วครับนี่ อย่างใหญ่เลยครับนี่ ยอดงามๆเนาะครับ ยอดกะหลายแล้ว ใบกะหลายแล้วครับนี่ บัดนี้เด้อครับเพื่อน ผมสิพามาเบิ่งนะครับ กล้วยหอมทองของเฮาครับ กำลังสิแทงปลีแล้วครับนี่ เบิ่งแบบใดเนาะครับว่าเฮาสิรู้ได้จั่งใดว่าเขากำลังแทงปลีเนาะครับผม นี่ครับผม สังเกตเบิ่งครับนี่ครับ สังเกตเบิ่งเนาะครับ ยอดใบของเขานะครับ ที่ออกมาใหม่นี่ครับผม สังเกตว่าเขาสิใบสั้นมากกว่าเก่าเนาะครับ นี่ครับเป็นใบน้อยๆนี่ครับผม นี่ครับ เริ่มที่จะแทงปลีออกมาแล้วครับผม สังเกตเบิ่งเนาะครับเพื่อนๆ นี่ครับผม ใบเขาสิสั้นมากกว่าเก่า เริ่มมีใบธงเนาะครับ นี่ครับ เริ่มมีใบโท่งขึ้นมาเนาะครับผม ลักษณะแบบนี้เนาะครับเพื่อนๆเหมือนกับสิแท่งปีเนาะครับผม และอีกอย่างหนึ่งเนาะครับเพื่อนๆสังเกตเบื้องว่าใบของเขานะครับ ระยะครับผม นี่ครับ สิที่กันเนาะครับสิจ่อขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะครับ สังเกตเบื้องว่าช่องว่างของใบของเขานะครับแรกๆก็สิห่างกันพอสมควรครับผม พอเขาฮอดตอนที่สิแท่งปีเนาะครับ ใบเขาก็สิจ่อสั่นลงนะครับผมเกิดแบบทิ่ๆเนาะครับ ลักษณะแบบนี้บ่งบอกเหมือนกับว่าเขากำลังสิแท่งปีเนาะครับ นี่ครับเพื่อนๆวิธี สังเกตเบื้องเนาะครับผมว่า ต้นกล้วยของเฮาสิแท่งปีออกมาเนาะครับเพื่อนๆนี่ครับ มื้อนี้ก็ได้พา เพื่อนๆเนาะครับ มาเบิ่ง สังเกตว่า ต้นกล้วยหอมทอง เริ่มที่จะแท่งปีออกมาเนาะครับ นี่ครับผม ยางงามเลย ถ้าทางปีนี้เนาะครับเฮา น่าจะได้กินหน่วยอยู่ดอกครับนี่ครับ เบิ่งอีกทางหนึ่งครับผม วิธีสังเกตเนาะครับเพื่อนๆ เล็กๆช่องว่างที่ห่างเนาะครับ ใบของเขา โผล่ออกมานี่เขาสิ ห่างมากเลยครับผม แต่บัดนี้เนาะครับ เริ่มที่จะแท่งปีนี่ สังเกตเบิ่งเนาะครับ ช่องว่างของใบเขานี่ สิที่ครับผม นี่ครับ ที่ขึ้นมาเรื่อย และกับใบก็เนาะครับ เกตเบื้องใบของเขานะครับ จะบ่ยาวนะครับ ใบเขาสิ เริ่มสั่นลงครับผม นี่ครับ บ่งบอกถึงว่า อาการแบบนี้แหละครับ กล้วยหอมทองของเขานะครับ กำลังสิแท่งปีครับผม ด้านนี้เนาะครับเพื่อนๆ ผักน้ำเต้าของเฮาครับนี่ครับ ทางนี้ก็จะเป็น ผักน้ำเต้ากับ เครือบวบของเฮาเนาะครับ เริ่มเท้ายาวขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับ พูนครับเห็นแต่ยอดอยู่ไกลๆพูนครับ พูนครับฮอดพูนแล้วครับยอดเขา อย่างสูงเลยครับ ด้านนี้นะครับ ด้านล่างของเฮาเฮาก็สิปลูกทั้ง มะเขือไว้นะครับ มะเขือ ของเฮานะครับมะเขือไว้แล้วก็ ผักแมงลักเนาะครับ นี่ครับเฮาเอาผักแมงลัก มาปลูกแซมไว้ด้านล่างเนาะครับเพื่อนๆ นี่ครับผม อย่างเต็มเลยครับ ผักแมงลักของเฮาแล้วก็ผักบุ้งเนาะครับ ที่เฮาเอามาปลูกไว้ นี่ครับผม สังเกตเบิ่งเนาะครับเพื่อนๆ ต้นกล้วยหอมทองของเฮานะครับ กำลังสิแทงปลีเนาะครับผม สังเกตแบบใดเนาะครับเพื่อนๆ สังเกตเบิ่งว่าลำต้นของเขาเนาะครับ สิมีระยะห่างเนาะครับ แรกๆ ของเขานี่สิห่างมากเลยครับผม ห่างมากเลย แต่ว่าพอเขาสิแทงปลีเนาะครับเพื่อนๆ สังเกตเบิ่งข้างนี้ครับผม เด่นชัดมากเลยครับ นี่ครับ สังเกตเบิ่งข้างนี้เนาะครับ เริ่มถี่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วครับ ช่องว่างเนาะครับ ระหว่างใบของเขานี่สิถี่ขึ้นครับผม นี่ครับ บ่งบอกเนาะครับว่าอาการแบบนี้แหละครับ เริ่มที่จะแทงปลี และอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ใบของเขาเนาะครับ เริ่มสั้นลงครับผม เหมือนกับว่าเริ่มจะมีใบธงของเฮาโผล่ขึ้นมาแล้วครับผม นี่ครับ ใบเขาเนาะครับ เริ่มที่จะบ่ยาว และจะสั้นลงเรื่อยๆ เนาะครับผม แล้วก็มีอีกหนึ่งใบเนาะครับผม ที่เรียกว่าใบธงเนาะครับ นี่ครับ โผล่ขึ้นมาแล้วครับ อาการแบบนี้แหละครับเพื่อนๆ บ่งบอกว่ากล้วยหอมทองของเฮาเนาะครับ เริ่มที่จะแทงปลีนะครับเพื่อนๆ นี่ครับผม มื้อนี้เนาะครับ ก็เลยพาเพื่อนๆ สุผู้สุคนเนาะครับ มาเบิ่งแล้วก็สังเกตอาการของกล้วยหอมทองที่จะแทงปลีเนาะครับเพื่อนๆ นี่ครับ เฮาสังเกตเบิ่งครับ แรกๆ เนาะครับ ใบกว้างใบยาวออกมาเนาะครับผม อย่างไกลเลยครับ แต่บัดนี้เนาะครับผม เริ่มที่จะสั้นลงเรื่อยๆ นี่ครับผม จากยาวเนาะครับ แล้วจะสั้นลงมาเรื่อยๆ ทางนี้เนาะครับ สั้นคักกว่าเก่าอีกครับผม แล้วจะมีใบอีกหนึ่งใบเนาะครับ โผล่ขึ้นมา ยอดตรงกลางนี่ครับผม นี่ล่ะ ที่เรียกว่าใบธงเนาะครับผม ก่อนที่จะแทงปลีออกมาเนาะครับ ใบธงของเขานะครับ จะโผล่ออกมาก่อนเนาะครับเพื่อนๆ นี่ครับผม นี่ล่ะ ตรงกลางน้อยๆ นี่เนาะครับ นี่แหละครับ เรียกว่าใบธงก่อนแทงปลีเนาะครับเพื่อนๆ นี่แหละครับผม ก็ ขอบคุณเพื่อนๆสุผู้สุคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจให้นำด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผมมื้อนี้นะครับพาเพื่อนๆมาสังเกตนะครับผม กล้วยหอมทองกำลังสิแทงปลีนะครับ ว่าเฮาสังเกตแบบใดเบิ่งลักษณะแบบใดเนาะครับผมที่เขากำลังจะแทงปลีนะครับผม ขอบคุณครับ